ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Expert Online กับผมสัตพล CEO ครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำเรื่องราวของแนวคิดทางธุรกิจมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกัน ปัจจุบันผมเองได้ทำธุรกิจออนไลน์นะครับและออฟไลน์นะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ผมนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ แล้วมาจัดรูปแบบผ่านเว็บไซต์ แล้วใช้เครื่องมือทางการตลาดขายประสบความสำเร็จนะครับ เรามียอดขายมากกว่า100 ล้านบาทต่อปีนะครับใน 1 ธุรกิจนะครับ ปัจจุบันผมทำอยู่ประมาณ 7 ธุรกิจนะครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันโอกาสแห่งความสำเร็จ และวิธีคิดแห่งความสำเร็จนี้ ท่านทราบไหมล่ะครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จผมอยู่ตรงไหนนะครับ เคล็ดลับความสำเร็จผมใช้แนวคิด 3P 1M 3P 1M คืออะไร ทราบไหมครับ อยากรู้แล้วสินะครับ 3P 1M คือวิธีคิด วิธีการทำงานในรูปแบบของออนไลน์ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำวิธีการ 2P แรกไปติดตามครับ วันที่ผมไปบรรยายในหลักสูตรอาลีบาบานะครับ ไปดูบรรยากาศกันว่าผมพูดเรื่องหลักการ 3P 1M อย่างไร ไปติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ตัวแรกเลยที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับท่าน P ตัวแรกก็คือเรื่องของตัว Product นะครับคอนเซปต์ของผมแบ่งออกเป็น 3P ดังนี้นะครับ Product Price Place แล้วก็ Marketing นะครับ ไปดูตัวแรกกันนะครับ ตัว P ตัวแรกก็คือ Product เรื่องแรกเนี่ยที่หลายคนทำธุรกิจออนไลน์แล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณขาดซัพพลายเออร์ที่ดีนะครับ แล้วผมกล้าพูดเลยบอกว่ามันจึงมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ย สร้างโลกนี้ แต่แม่เจ้าอาลีบาบาสร้างทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะหาอะไรนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไร อยากจะซื้ออะไรนะครับอาลีบาบามีหมด มีหมดจนน่าตกใจว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ นะครับเพราะแหล่งผมถึงกล้าฟันธงว่าตอนนี้แหล่งซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุดนะครับก็คืออยู่ใน alibaba.com วันนี้เวลาทำธุรกิจเนี่ยเราจะมีอยู่ 2-3 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือเป็นโรงงานผู้ผลิต อันที่ 2 คือเป็น trader เป็นตัวกลาง และอันที่ 3 เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ถ้าใครกำลังมองตัวเองไปเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วขายในโลกออนไลน์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อยถ้าท่านไม่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะแต่ถ้าพื้นฐานทางธุรกิจครอบครัวท่านที่บ้านท่านอะไรทำมาก่อนโอเค ไม่ว่ากัน แต่วันนี้ใครยังไม่ได้เริ่มธุรกิจนี้แล้วอยากไปสร้างผลิตเพื่อขายในออนไลน์เหนื่อยครับ เป็น trader ดีกว่านะครับซื้อมาขายไป ผ่านมือดีกว่า เพราะว่าออนไลน์มันไวมากนะครับ เพียงชั่วข้ามคืนนะครับ ธุรกิจท่านประสบความสำเร็จได้และล้มเหลวได้ เพราะคลื่นของราคานะครับ เดี๋ยวนี้เรามีการเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ ปัจจุบัน Google เองเนี่ยมีการเชื่อมโยงบริการทั้งหมดนะครับ เข้ากันหมดแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็คือจับมือร่วมกับ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นเก็บข้อมูล Database ทุกอย่างทำให้นักการตลาดออนไลน์ที่มีความเข้าใจเนี่ยหรือบริษัทเอเจนซี่ทั้งหลายเนี่ยที่มีความเข้าใจเนี่ยล่วงรู้พฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญด้านการตลาดจะออกมาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับ เราควรจะมองหาซัพพลายเออร์ที่ดีก็คือตัวอาลีบาบานะครับ เมื่อเรามองหาซัพพลายเออร์ที่ดีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ วิธีการรู้ว่าสินค้าอะไรเป็นที่ต้องการของตลาด วันหนึ่งผมเคยได้นั่งฟังอาจารย์โจบอกว่า อย่าขายสินค้าที่คุณอยากขาย แต่ต้องขายสินค้าที่คุณลูกค้าอยากซื้อ โอ้ ฟังแล้วเป็นปรัชญามาก แต่ก็กลับบ้านไปก็แล้วจะรู้ได้ไงว่า ใครซื้อ พี่ช่วยตอบหน่อยครับว่าตอนนี้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าอะไร ทราบไหมฮะ ไม่ทราบใช่ไหมครับ น้องน้องเสื้อดำนะครับใส่แว่น ขนาดนี้คุณคิดว่าในตลาดเขามีความนิยมอะไรกันครับ ในสัปดาห์นี้ ไม่ทราบใช่ไหมครับนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันจนวันหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำธุรกิจแน่นอน เราต้องเป็นนักธุรกิจนะต้องศึกษาหาข้อมูลอย่างรู้จริงให้รู้ให้ได้ เราทำธุรกิจบนอะไรครับ ออนไลน์เราทำธุรกิจบนออนไลน์ แล้วก็เราก็ไปรู้ว่าบนออนไลน์ทุกครั้งที่มีการคลิก search ลงไปเนี่ยอัลกอริทึมของ Google จะเก็บข้อมูลการ search นั้นไว้ทุกครั้งนะครับ เพื่อมาประมวลแล้วสรุปออกมาเป็นข้อมูลผ่านเว็บไซต์ที่ว่าตัวที่ 1 Google Trend ใครเคยใช้ Google Trend บ้างยังครับเคยใช้แล้วเนาะนะครับ ฟังก์ชันของ Google Trend เนี่ยอัศจรรย์มากนะครับ เพราะว่า Google Trend สามารถพยากรณ์อนาคตที่จะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนได้ แล้วมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าข่าวอะ New อะนะครับ New ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ Google Trend เป็นไม่ยากนะฮะพิมพ์ Google/Trend นะครับ เติม S ด้วยนะครับ คุณก็จะเข้าไปสู่แล้ว แล้วก็พิมพ์ keyword คำนั้นนะครับ Google Trend จะมาวิเคราะห์เลยว่าสินค้าตอนนี้แนวโน้มนะครับ ความต้องการของตลาดหรือมีคน search หาแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเรากดแบบเทรนด์น่ะ3 เดือนข้างหน้าจะเป็นแนวโน้มไหนนะครับ ถ้าใครเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วเข้าใจเรื่องกราฟนะครับ จะได้ประโยชน์มากเลย นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของการติดต่อนะครับ contact และก็นำเข้า นี่คือปัจจัยแห่งความสำเร็จที่คุณจะทำธุรกิจ100 ล้านได้นะครับ ก็คือ 1 การเจรจาต่อรองนะครับ ผมต้องบอกว่าวันนี้ผมซื้อของกับอาลีบาบานะ ขอ sample นะ ไม่รู้ว่าใครทำได้หรือเปล่า แต่สำหรับสัตพลไม่เคยเสียตังค์สินค้าตัวอย่างเลย นะครับ เวลาเทคนิคในการที่จะเอาสินค้าเข้ามาขายในประเทศไทย คุณต้องรู้จัก ติดต่อเจรจาสื่อสาร ผมจะมีตัวอย่างหนังสือที่ผมเขียนอีเมลไปหาเขาด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับอาลีบาบานะครับมีแอปพลิเคชันที่เป็นอาลีบาบาที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วนะครับ แล้วจะมีplug-in อันหนึ่งก็คือเรื่องของการขอใบ quotation เดี๋ยวจะมีในคลาสนะครับ ในมือถือใน mobile เนี่ยนะครับมัน support ขอด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ พูดเลยนะครับ เราอยากได้ต้องการสินค้าอะไรนะครับ พูดเป็นเสียง message ไปเลยนะครับ ไม่เกิน 30 นาที คุณจะมีซัพพลายเออร์หลั่งไหลหยิบยื่นโอกาสทางธุรกิจมาให้นะครับ อันแรกนะฮะการหาซัพพลายเออร์ที่ดีนะครับ อันที่ 2 ก็คือการรู้จักรู้ว่าสินค้าอะไรที่น่าขาย แล้วก็อันที่3นะครับก็คือเรื่องของการ contact ติดต่ออย่างไร ให้เราได้ประโยชน์สูงสุด รวมถึงการนำเข้านะครับ ผมเสริมเรื่องการนำเข้านิดนึง หลายคนเวลาทำธุรกิจอ่ะชอบคิดอะไรใหญ่ๆๆๆๆๆไว้ก่อนนะครับ นักการตลาดหลายคนเขาบอกว่า หรือนัก motivation หลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยคิดใหญ่อย่าคิดเล็ก ถูกต้องการใช้ชีวิตต้องคิดใหญ่อย่าคิดเล็ก แต่การทำธุรกิจต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ เจ็บตัวไม่เยอะขาดทุนไม่เยอะนะครับ คุณต้องเริ่มเล็กๆก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องของการนำเข้านะครับ เริ่มต้นแนะนำว่าควรจะนำเข้าผู้ให้บริการที่เขาเรียกว่าเบ็ดเสร็จอะนะครับ เป็นเหมือนพวก pre-order นะครับ เอามา sample ก่อนนะใจเย็นๆนะครับ ธุรกิจมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ คุยกันเรียบร้อยแล้ว สมมติเอาเข้ามานะครับ มาเจอที่ด่านศุลกากร มันเป็นสินค้าต้องจำกัดอ้าวตอนซื้อมาไม่รู้ คนขายก็ไม่รู้ คนขายไม่รู้หรอกเขาขายอยู่ในประเทศจีนเขาจะรู้ได้ไงประเทศไทยต้องจำกัด หรือห้ามนำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บตัวจะได้เจ็บไม่เยอะนะต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ในการนำเข้า แล้วก็ใช้มืออาชีพขับเคลื่อนก่อนนะครับ P ตัวที่2นะครับก็คือเรื่องของราคานะครับ หลายคนเวลาทำธุรกิจเนี่ยไม่มีความเข้าใจ 3 ตัวนี้ เรื่องแรกนะครับ การตั้งราคาขายนะครับ สมมุตินะครับผมจะขายไอ้รีโมทคอนโทรลตัวเนี้ยนะครับ วิธีการนะครับรีโมทคอนโทรลตัวเนี้ยนะครับ วิธีการไม่ใช่ว่านึกอยากจะขายก็ขายนะครับ ฉันไปเห็นมันเท่ดีขายนะครับ ไม่ใช่ วิธีการของผมก็คือ 1 ก็เริ่ม survey ราคาในประเทศไทยก่อนนะครับ เราขายที่ไหนล่ะครับ ขายออนไลน์ไม่ต้องไปเดินอยู่ตรงบ้านหม้อแล้วครับ มันไม่มีใครเดินแล้วครับ ก็ search ใน Google นะครับ ดูเลยจากสถิตินะครับ พฤติกรรมของผู้ซื้อสินค้าจะ search 5 อันดับแรกเท่านั้นนะครับ ใครก็ตามที่อยู่หน้า 5 อันดับแรก เช็คราคาสิครับ เช็คราคาเขาขายเท่าไหร่นะครับ เช็คเงื่อนไขต่างๆ การให้บริการเขานะครับ เช็คค่าขนส่งเขา เช็คเรื่องของการรับประกันเขา สมมุตินะ ผมเช็คแล้วเขาขายอยู่100นะครับ รับประกัน 1 เดือน รับประกัน 7 วัน คำถามคือถ้าผมขาย 99 บาท แล้วรับประกัน 1 ปี คุณคิดว่าผมขายได้ไหม ขายได้ฟรีค่าจัดส่งด้วย เนี่ยหลักการง่ายๆที่คนไม่รู้นะครับ หลายๆอย่างนะเขาบอกว่า ทำไม่ได้นะครับ หลายคนก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะคุณยังไม่ลงมือทำนะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการ compare นะครับ competition price นะครับ รู้จักการเปรียบเทียบราคาที่เหมาะสม แล้วก็ consider คือจริงๆ ข้อมูล Insight เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเบื้องต้นซื้อมา 200,000 กว่าไปขาย 600,000 มันไม่ใช่เรื่องค้ากำไรเกินควรนะครับ แต่เราต้องดูภาพรวมตลาดว่าในธุรกิจเนี่ยเขาขายสินค้าอยู่เท่าไหร่ เราก็ควรจะตั้งราคาที่เหมาะสมให้อยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่น่าเกลียดหรอกครับกำไรเยอะไม่ได้น่าเกลียด แต่เพียงแต่ว่าคุณก็ควรจะเพิ่ม service ที่ดีให้กับลูกค้า นี่คือ P ตัวที่ 2 ที่ผมใช้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ เป็นยังไงครับ หวังว่าคุณผู้ชมนะครับคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ หลักการตลาด 3P 1M ยังไม่จบนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักแค่ 2P เท่านั้น ท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการปรึกษาธุรกิจกับผมนะครับ ยินดีนะครับ ท่านสามารถติดต่อผมได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG และ YouTube Channel ครับ วันนี้ผมสัตพล CEO ในช่วง Expert Online ต้องไปแล้วครับ ก่อนจากกันนะครับ อยากฝากข้อคิดดีๆให้กับท่านครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ หากคุณตั้งใจและลงมือทำวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ เป็นกำลังใจให้แล้วพบกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ